มาดูความแข็งแรงของปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลาเสียมนะครับ ก่อนเดินทางนะครับ ไปสารคามนะครับผมนี่ครับ ดูอันนี้ก่อนเดี๋ยวจะพาไปดูไซส์ใหญ่อีกหนึ่งไซส์นะครับสองไซส์นี้จะกินอาหารเม็ดแล้วนะครับ กินอาหารเม็ด 100%นะครับ อาหารสำเร็จนะครับ
ไซส์หัวใหญ่ๆนะครับโอ้ใหญ่มากดูครับผม ทั้งสวยใหญ่และแข็งแรงนะครับ ปลาชะโอนหรือว่าปลาเสียมนี่ สวยใหญ่แข็งแรงมากกินอาหารเม็ดแล้ว
นี่ดูความแข็งแรงในถุงเลย
เบิ่งจากนี่ค่ะบรรจุถุงละ200ตัวค่ะ
นี่ครับ แข็งแรง ดูครับเห็นไหมครับ
นับมือนับมาเองเลยค่ะนี่งามๆแบบนี้เลยค่ะ บานนี้จะให้อาหารเอาให้เป็น high grade นะคะ ให้เป็น high grade นี่งามๆแบบนี้เลยค่ะอ้าวเราจะลงปลากันต่อเลย บรรจุถุงละ200ตัวค่ะ
มาดูความแข็งแรงของปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลาเสียมนะครับ ก่อนเดินทางนะครับ ไปสารคามนะครับผมนี่ครับ ดูอันนี้ก่อนเดี๋ยวจะพาไปดูไซส์ใหญ่อีกหนึ่งไซส์นะครับสองไซส์นี้จะกินอาหารเม็ดแล้วนะครับ กินอาหารเม็ด 100%นะครับ อาหารสำเร็จนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูไซส์ใหญ่แล้วก็ติดตามดูนะครับ ไปถึงหน้าบ่อไปดูความแข็งแรงถึงหน้าบ่อถึงสารคามนะครับ ว่าอาการแข็งแรงขนาดไหนนะครับ แค่นี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ใกล้มากสารคามนะครับ ไปถึงประเทศลาวประเทศกัมพูชายังสบายเลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นทางภาคกลางหรือภาคตะวันออกก็สบายๆนะครับ อีสานเหนือก็ไม่มีปัญหาไปมาหมดแล้วนะครับผมปลาเสียมเดี๋ยวพาไปดูไซส์ใหญ่แล้วก็อยู่ที่หน้าบ่อหน้างานนะครับ เสียมสวยๆยังมีอยู่นะครับ ช่วงนี้ไซส์นี้แล้วก็มีใหญ่กว่านี้นะครับ ไปดูกันต่อเลยครับ
วันนี้เรามีไซส์หัวใหญ่ๆนะครับโอ้ใหญ่มากดูครับผม ทั้งสวยใหญ่และแข็งแรงนะครับ ปลาชะโอนหรือว่าปลาเสียมนี่ สวยใหญ่แข็งแรงมากกินอาหารเม็ดแล้วโอ้ใหญ่แบบนี้ไม่ได้มีง่าย ๆนะครับ นี่ครับมาก่อนได้ก่อนนะครับ มาช้าอดนะครับช่วงนี้ นี่ครับผมเสียมหรือว่าปลาชะโอนสวยๆใหญ่ๆครับโอ้ขนาดความยาวนี่เหยียบ3 นิ้วนะครับผม นี่ฮะโอ้โห ใหญ่แข็งแรงมากครับ ปลาเสียมครับผมกินอาหารเม็ดแล้วเลี้ยงบ่อปูนกระชังบกได้นะครับ บ่อดินกระชังก็ในบ่อดินก็เลี้ยงได้ครับ ไปดูหน้างานที่สารคามกันครับ
บอยพันธุ์ปลาสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านดงเย็นค่ะ พยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม มาลงบ้านเสี่ยเด่นเด้อค่ะ นี่เกษตรผสมผสาน มีเบิดซุอย่างซุแนว อินทผลัม บักสีดา เพิ่นก็จะเลี้ยง อันอิหยังก่อน แมงดานำ บาดนี้ก็ปลานำ บาดนี้ผสมผสานทุกๆ อย่าง บรรยากาศดีมาก พื้นที่โดยรอบ โอ้ เป็นตาม่วนคักเด้อจ้านี่ น้ำเพิ่นก็เฮ็ดเป็นโซลาร์เซลล์ลงไป น้ำดีแฮง แม่น งาม เพิ่นก็ผันน้ำจากนี่แม่นบ่ค่ะ ขึ้น เออ ที่แผงบอกใหญ่ แม่น
ตะเพียนปลากด
สมบูรณ์มากค่ะ เพิ่นก็ผันน้ำขึ้นไปหดบักสีดาเนาะจ้ะ น้ำสานี่ นี่มาเบิ่งปลาเฮาบาดนี้ อันนี้ลงเป็นปลาเนื้ออ่อนค่ะ
ดูต้นไม้สวยดีนะครับ ใช่ไหม
มันเป็นน้ำขี้ปลาเนาะ
รดน้ำต้นไม้สวยดีนะ
เนี่ยค่ะ ปลาเด้อค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งความแข็งแรง ให้ดูความแข็งแรงสักหน่อยนึง เอาโยก มาแต่สุรินทร์จ้า มาสารคามจ้า ความแข็งแรงสุดยอดค่ะ เวลาปลาลงไปเด้อจ้า เบิ่งความแข็งแรง เวลามันลงไปแล้ว มันสิลอยว่ายน้ำออกไปเลยจ้า มันจะบ่จุ่มๆ กันเด้อจ้า พี่เด่นเทลง อ่ะ หนึ่ง สอง สาม พุ้นล่ะ มันก็ออกไปเลยจ้ะ มันก็ว่ายน้ำออกไป แม่นค่ะ มันสิบ่จุ่มๆ กัน
นี่ดู
เบิ่งจากนี่ค่ะ บรรจุถุงละ 200 ตัวค่ะ
แข็งแรง ดู
นับมือ เห็นไหมครับ นับมาเองเลยค่ะ นี่งามๆ แบบนี้เลยค่ะ บาดนี้จะให้อาหารเอา ให้เป็นไฮเกรดนะคะ ให้เป็นไฮเกรด นี่งามๆ แบบนี้เลยค่ะ อ้าว เราจะลงปลากันต่อเลย บรรจุถุงละ 200 ตัวค่ะ มาฮอดแล้วเด้อค่ะ นี่ มื้อนี้บ้านพี่เมืองน้องเฮาสารคามจ้ะ บอยพันธุ์ปลาขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ที่ติดตามรับชมมาตลอดนะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า